เอาละครับ กลับมาต่อกันในเกม Rustler นะครับ แต่ว่าใน EP นี้เนี่ยจะไม่ได้นับเป็น EP นะครับ จะเป็นคอนเทนต์เนื้อหานะครับ เกี่ยวกับการไปตามเก็บนะครับ ตัวเกือกม้านะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกือกม้าเก็บไปทำอะไรครับ การที่เราเก็บเกือกม้าเนี่ยพอได้ในระยะจำนวนที่ตัวเกมเขาทำการ fix เอาไว้เนี่ยเราก็จะได้แต้มทักษะมานะครับ ก็เหมือนกับประมาณว่าเก็บตัวเกือกม้าเพื่อให้ได้แต้มทักษะฟรีๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเกือกม้าเนี่ยในเกมนี้นะครับจะสามารถเก็บได้สูงสุด 20 อันครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะทำการตามเก็บทั้ง 20 อันเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมเล่นนะตอนนี้เนี่ยก็คือเปิดแมปไปน่าจะหมดแล้วนะครับ สามารถไปได้ทุกที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาตามเก็บกัน โอเคก่อนอื่นเลยนะครับ เราไปดูสถิติกันนิดนึงครับ เราสามารถเช็คได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราเก็บตัวเกือกม้าไปแล้วทั้งหมดกี่อันครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมพยายามจะไม่เก็บนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ เกือกม้าสักอันนะครับ มีทั้งหมด 20 อันครับ วันนี้เราจะมาตามเก็บกันนะครับ โอเค ตามนี้เลยครับ เสียดายตรงที่ว่าโน้ตเพลงเนี่ยผมเก็บไปแล้วแต่ว่าโน้ตเพลงเนี่ยผมคิดว่าส่วนตัวเนี่ยไม่น่าจะ มีความสำคัญอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวขอดูอีกทีแล้วกันว่าเดี๋ยวจะตามเก็บโน้ตเพลงหรือเปล่า เพราะว่ามันมีแค่ 9 อันเองนะครับ โอเคมา เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูแมปกันนิดนึง ตอนนี้เนี่ยผมเริ่มต้นนะครับที่หน้าเมืองนะครับทางด้านใต้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมขอแบ่งเงี้ยกันเพื่อความง่ายนะครับ เพื่อความสะดวกสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้คลิปแรกเราก็อาจจะเล่นตั้งแต่ต้นเกม คือต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวเกือกม้าเนี่ยสามารถเก็บได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยด้านซ้ายนะครับจะเป็นพื้นที่แรกนะครับที่เราสามารถเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมครับ ส่วนทางพื้นที่ด้านขวาใหญ่ๆเนี่ยอาจจะต้องรอปลดล็อกเนื้อเรื่องไปสักพักหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเราเล่นตั้งแต่แรกจะสามารถข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งได้ไหมนะครับ แต่ว่าณตอนนี้ที่ผมเล่นเนี่ยตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันไปไกลถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะตามเก็บเลย ผมจะขอเริ่มต้นนะครับจากฝั่งซ้ายก่อนนะครับในการเก็บเกือกม้านะครับ เราก็เริ่มต้นในเมืองก่อนเลยนะครับ ในเมืองเล็กๆนี่นะครับ ทางด้านซ้ายบนเนี่ยจะมีเกือกม้าให้เราเก็บอยู่ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ2ที่นะครับ ก็ที่แรกครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกือกม้าเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็น จุดที่เราเคยไปทำภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจหลักภารกิจเสริมอะไรก็แล้วแต่ครับ ที่แรกนะครับ เรามาที่ร้านขายพายก่อนนะครับปึ๊บนะครับลงตรงนี้ เดี๋ยวผมขอกินพายก่อนมาครับ เดินเข้ามาด้านในครับ เราจะเห็นเป็นเกือกม้า1ตัวครับป๊าบตรงนี้ครับเขาก็จะอธิบายเลยว่านะครับเจ้าได้เกือกม้าแล้ว1ชิ้น เก็บเพิ่มอีกเพื่อรับแต้มทักษะและปลดล็อกความสำเร็จนะครับ เกือกม้า1/20ครับ เก็บได้แล้วเก็บอีก4ชิ้นเพื่อรับแต้มทักษะครับ สังเกตนะครับว่ามันไม่ได้บอกให้เราเก็บครบ20ชิ้นนะครับ แต่ว่า ผมเก็บชิ้นหนึ่งครับ มันก็บอกว่าเก็บอีก4ชิ้นนะ เดี๋ยวจะได้แต้มทักษะนะครับ ปลดล็อกไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ โอเค นี่คือชิ้นแรกครับ ชิ้นที่2นะครับยังคงอยู่ในเมืองนี้เหมือนกันในเมืองนี้มันมีทั้งหมด2ชิ้น อีกชิ้นนึงเนี่ยอยู่ในโบสถ์นะครับ โบสถ์เนี่ยเราเคยไปทำภารกิจมาแล้วเดี๋ยว บักโอเค โบสถ์นะครับจะอยู่ ตรงใกล้ๆกับที่แข่งม้านะครับ ประมาณนี้นะครับ โบสถ์เนี่ยอยู่ตรงกลางเมืองเลยนะครับ โอเค แล้วผมเอาม้าเร็วมาด้วยเลย จะชนใครไหมเนี่ย โอเคครับไปไปไปโอเค โบสถ์นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าให้สะดวกสุดก็คือ เอ้ย อะไรอะ บั๊กหรือเปล่าเนี่ยทำไมอยู่ดีๆ มีวัวตกลงมาตรงนี้เลย โอเค ช่างมันครับ ก็ให้เราเดินมาฝั่งนี้นะครับ ซึ่งรู้สึกว่าเราน่าจะเคยทำภารกิจเสริมไปแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ในตลาดด้านข้างขวาของโบสถ์ครับ เป็นชิ้นที่2นะครับ เก็บอีก3ชิ้นครับ เพื่อแต้มทักษะนะครับ หลังจากนั้นนะครับ อ้าวทำไมไม่ขึ้นมา โอเค ไปกันต่อที่ชิ้นที่3ครับ ชิ้นที่3เนี่ยจะลงมาด้านล่างเมืองนะครับ ก็จะเป็นจุดที่เราเคยไปทำภารกิจก่อนหน้านี้เดี๋ยวไปดูกันครับ ผมจะค่อยไล่มาแล้วกันครับ เอ้ย ชนตำรวจโอเค ไม่เป็นไรนะ แค่เฉียว แค่เฉียว ผมเบรกทัน แล้วก็ทางออก โอเค ทางออกอยู่นี่เลย เอ้ย ติดอะไรอ่ะ ม้าตัวนี้มันเร็วเกินไปหน่อย โอเค ผมค่อยๆย่องแล้วกันม้า มาครับ เราเดินตามเส้นทางมาด้านล่างนะครับ ผ่านเมือง เล็กๆนะครับ ที่อยู่ทางด้านล่างของเมืองใหญ่ตรงนี้ ชนหมดครับ ชนหมด ชนหมด กุบกับ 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 โอเค เอ้ย เกือบชน เกือบชน โอเคครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ให้เราเนี่ยสังเกตนะครับว่าเราเดินทางมาถึงฟาร์มวัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟาร์มวัวคือตรงนี้นะครับ ก็จะมีอีก1ชิ้นนะครับป๊าบลงไปอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ โอเค นี่คือชิ้นที่3นะครับ ไปกันต่อครับ หลังจากนั้นนะครับ จุดต่อไปคือจุดที่เราเนี่ยเคยไปทำภารกิจในการเรียกว่าหลอกพวกโจรเขาเรียกอะไรบีชบอยนะครับ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิด โอเค เรา มาด้านข้างเลยก็ได้ แต่ว่าตรงนี้แนะนำว่าอย่าขับเร็วเกินไปนะครับ เพราะว่าตกทะเลตายนะครับ ให้เราขับมาเรื่อยๆครับ ตึบตับตึบตับตึบตับ โอเค สังเกตนะครับว่ามันจะเริ่มมี ร่มชายหาดอะไรพวกนี้แล้วนะครับ เราขับมานิดนึง สังเกตใน minimap ครับ มันจะมีจุดจอดม้านะครับ มีเส้นทางตรงนี้อยู่ โอเค นี่คืออันที่4ครับ ปึ๊บ เก็บไปเลย เรียบร้อย และอันที่5ครับ อยู่ใน บ้านของอดีตบอสของเราหรือบ้านของเฮิร์บนะครับ ที่เราเคยไปมาแล้วนะครับ โอเค บ้านของเฮิร์บอยู่ไหนครับ อยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับ อันนี้ผมผ่านตัวโรงกลั่นเหล้านะ บ้านเฮิร์บเนี่ยจะอยู่ทางล่างสุดเลย โอเค ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ บ้านเฮิร์บอยู่ตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าผมเคยมาบ้านเฮิร์บในการเก็บอะไรนะ น่าจะเป็นดาบนะครับ ถ้าจำไม่ผิด โอเค มา บ้านเฮิร์บนะครับ อยู่ตรงนี้ ปึ๊บปับปึ๊บปับไปลงครับ แล้วก็ ปึ๊บเป็นชิ้นที่5ครับพอชิ้นที่5ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าตอนนี้เราได้แต้มทักษะมา1แต้มครับโอเคไม่ต้องซีเรียสครับแม้ว่าจะได้น้อยก็ตามแต่มันเป็นแต้มฟรีนะครับชิ้นต่อไปครับผมจะ เรียกว่าไล่จากด้านล่างแล้วกันครับมาอยู่ตรงเวิร์กนะครับที่เราเคยไปทำภารกิจเกี่ยวกับจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับตรงนั้นน่ะมีอยู่1อันนะครับอาจจะจำกันได้นะครับที่ผมยังไม่เก็บ โอเคก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นจุดที่แบบเราเคยไปทำภารกิจใหม่เป็นภารกิจหลักก็เป็นภารกิจเสริมภารกิจย่อยอะไรพวกนี้แหละนะครับแต่ว่ายังไงเนี่ย ตัวเกือกม้ามันหาไม่ยากหรอกเพราะว่ามันเป็นจุดที่แบบเราต้องเคยผ่านต้องเคยเดินไปทำภารกิจอยู่แล้วนะครับโอเคอันนี้คืออันที่6นะครับ ปึ๊บโอเค เขาบอกว่าเก็บอีก4ชิ้นเพื่อรับแต้มทักษะครับนั่นหมายความว่านะครับทุกๆ5ชิ้นน่าจะได้1แต้มนะครับต่อไปนะครับจะเป็นจุดที่ผมเนี่ยชอบเข้าไปเอาตัว กระสุนหน้าไม้หรือหน้าไม้ที่ยิงแบบออโต้นะครับก็จะขึ้นมาด้านบนสักนิดนึงโอเคเรายังอยู่ฝั่งนี้อยู่นะครับจะเป็นจุดตรงนี้นะครับตรงกลางเลยนะครับใกล้ๆกับบ้านหลวงพ่อนั่นแหละ ไปครับไปไปไปเป็นอันที่เอ้ยเกือบชนเกือบชนเป็นอันที่7ใช่ไหม อุตส่าห์หามาเร็วมาแต่มาเร็วมันเร็วเกินไป โอเค คือภาพโอเคเป็นหน้าทางเข้านะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้านซ้ายนี่จะเป็นทางเข้าที่ผมเข้าไปเอาตัวกระสุนหน้าไม้ต่างๆครับด้านขวานะครับฝั่งตรงข้ามก็จะมีตัวนี้ให้เก็บอยู่1อันครับปึ๊บเป็นอันที่7นะครับหลังจากนั้นนะครับไปเราไปหาอันที่8กันครับอันที่8ก็อยู่ในนี้แหละ จะเป็นจุดที่ผมเนี่ยเข้าไปเอาหน้าไม้เลยนะครับด้านในเนี่ยจะมีเกือกไม้ให้เราเก็บอยู่1อัน โอเคไปครับกรุบกลับกรุบกลับ เดี๋ยวผมไหนๆก็มาละเก็บได้หรือเปล่าวะเต็มหรือยังไม่แน่ใจนะครับ โอเคเต็มแล้วนะครับแล้วก็ต้องเดินออกไปทางนู้น เดี๋ยวตรงนี้มันจะมีภารกิจเสริมที่เรา ต้องเข้ามาทำภารกิจตรงนี้อีก1รอบนะครับก็สามารถมาเก็บได้เป็นชิ้นที่8ครับ เสร็จแล้วนะครับชิ้นสุดท้ายครับก็คือบ้านของหลวงพ่อที่เราไปรับ quest บ่อยๆในช่วงแรกๆนั่นเองนะครับบ้านของหลวงพ่อนะครับขึ้นไปนิดนึงนะครับเป็นวงกลมที่อยู่ตรงนี้ไกลๆเลยนะครับ โอเคกรุบกลับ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  ก็สาเหตุที่ผมเพิ่งจะมาทำจุดที่หาเกือกม้าเนี่ยเพราะว่ามันจะได้ชัวร์ว่าเปิดแมปครบนะครับไปทางด้านขวาได้ โอเคมาถึงแล้วก็จะอยู่ ฝั่งนี้นะครับ ปึ๊บ โอเคเป็นชิ้นที่9นะครับโอเคในฝั่งซ้ายนะครับแมปฝั่งซ้ายหรือในแมปช่วงแรกเนี่ยครบเรียบร้อยแล้วนะครับมีทั้งหมด9ชิ้นนะครับเหลือ21ชิ้นครับเราจะไปหาครับมันจะอยู่ในฝั่งขวาหรือเราจะต้องทำการข้ามสะพานไปนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะข้ามไปข้างล่างแล้วกันน่าจะง่ายกว่านะครับจุดแรกเลยนะครับก็จะเป็นซากปราสาทนะครับ โอเคตรงนี้ ตุบตับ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 ข้ามสะพานไปครับ พอข้ามสะพานปุ๊บนะครับมองด้านซ้ายเลยนะครับมันจะเป็นซากเศษซากปราสาทเก่านะครับตรงนี้เลยที่ผมเคยมาวนๆรอบหนึ่งละมันจะมีเกือกม้าอยู่อันหนึ่งครับอยู่ทางฝั่งด้านซ้ายหรือเปล่าโอเคด้านซ้ายนะครับตรงนี้นะครับ ปั๊บเป็นชิ้นแรกของฝั่งนี้นะครับเราก็เป็นชิ้นที่10นะครับได้เพิ่มอีก1แต้มครับโอเคเขาบอกว่าเก็บอีก5ชิ้นนั่นหมายความว่าทุก5ชิ้นแล้วแหละนะครับในการได้ ต่อไปครับเรากลับไปที่ถนนใหญ่นะครับ เพราะว่าจากการข้ามสะพานมาเรียบร้อยขับไปตามถนนนะครับตรงนี้ เราจะเจอกับ ร้านผับหรือร้านตีอาวุธถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอยู่หนึ่งที่ โอเคอยู่ตรงนู้น ที่มันน่าจะมีแจกดาบด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะโอเคตรงนี้นะครับมีม้านะครับแล้วก็มีแจกอาวุธด้วยนะครับ ลงเลย นู่นอยู่ตรงนู้นนะครับ1อัน เป็นอันที่2ฝั่งนี้แล้วก็เป็นอันที่11ครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเดินไปดูก่อนเพื่อความแน่ใจว่าใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นี้นะมันเป็นแค่โรงเตี๊ยมธรรมดารู้สึกว่าโรงเตี๊ยมเนี่ยที่ผมมาเอาไม้กวาดใช่ไหมใช่ครับโอเคเรียบร้อยนะครับตรงนี้เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวตกใจหมด มาสู้กันทำไมเนี่ยอ๋อคนต่อยกันคนต่อยกัน <laughs> ตกใจหมดโอเคถึงไหนละเดี๋ยวแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเข้าไปเอาในเมืองเลยนะครับตอนนี้เนี่ยฝั่งขวาผมเอาไป2อันละนะครับจากทั้งหมด11อันเดี๋ยวในเมืองเนี่ยจะมีอยู่1 2 3 4 5ทั้งหมด5ชิ้นนะครับก็จะเข้าไปตั้งหลักกันในเมืองเลยละกันนะครับ กุบกับกุบกับกุบกับไป ผมจะเข้าไปที่เมืองทางฝั่งด้านล่างก่อนนะครับ โอเคข้ามสะพานเข้าเมือง ฝืบนะครับพอเข้าเมืองมาแล้วนะครับอย่างแรกนะครับก็จะเป็นโบสถ์ที่เราเคยเอาแม่มดเนี่ยมาเผานะครับด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ มาจะอยู่ด้านข้างเราน่าจะผ่านตาหรือเคยเห็นมาแล้วแหละ ฮึบ ตรงนี้นะครับค่อยๆมาค่อยๆมา โอเค อันนี้จะเป็นอันที่12ใช่ไหม ปึ๊บโอเคอันที่12ครับเรียบร้อยนะครับจะอยู่ตรงนี้ ส่วนอันต่อไปครับอันที่13นะครับเอาไม่ขึ้นมาอันที่13เนี่ยผมยังไม่เคยไปเลยนะครับแต่ว่าตามเนื้อเรื่องเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ไปแน่นอนครับถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่าเราจะได้เจอกับพ่อเราเนี่ย ในพื้นที่ตรงนี้นะครับใน quest ภารกิจ โอเคก็จับที่ถนนเส้นนี้แล้วก็ไปทางขวาเรื่อยๆ โอเคครับกุบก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 ับไม่แน่ใจว่าใช่ไหมอ่ะตรงนั้นมีดาบด้วย น่าจะใช่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ภายในเนี่ยมันเข้าไปได้ครับสังเกตว่ามันจะเป็น เรียกว่าสถานที่ที่เป็นตึกสามเหลี่ยมนะครับ เข้าไปด้านในปุ๊บนะครับ โอเคจะเป็นชิ้นที่13ครับเรียบร้อย แล้วก็ชิ้นต่อไปครับ ชิ้นต่อไปเนี่ยจะอยู่ที่ท่าเรือนะครับ เราน่าจะเคยผ่านตามมาแล้วแหละในภารกิจที่เป็นการ เรียกว่าหา ข้อสมมติฐานข้อหักล้างนะครับ ในโลกเอียงไม่ใช่โลกเอียง <laughs> โลกกลมโลกแบนนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมอยู่ที่นี่ใช่ไหมเดี๋ยวผมต้องออกซ้าย เข้ามาผิดด้าน อันนี้เป็น คล้ายๆกับพระราชวังเลย โอเค ออกครับออก เพราะว่าเดี๋ยวจะได้มานะครับ ตรงนี้มาแน่นอน เพราะว่าจะได้เจอกับบุคคลในตำนานหนึ่งคนอัศวินในตำนานนะครับ โอเค ออกก่อนออกก่อนออกก่อน แล้วก็มาทางนี้นะครับ ไปที่ท่าเรือ โอเค ตรงนี้แหละ จุดตรงนี้จริงๆเราจะได้มาในช่วงท้ายเกมเลยนะครับ ก็คือเราสมมติว่าถ้าใครยังไม่ได้เก็บเนี่ย มีตู้คอนเทนเนอร์ด้วย เราจะได้มาตอนช่วงท้ายเกมครับ เพราะว่าเราจะต้องมาทำภารกิจที่นี่นะครับ มาหาใครบางคนที่นี่ แต่ว่าตรงนี้ผมมาก่อน เพราะว่าเราสามารถมาได้แล้ว ก็ทำการเก็บเลยนะครับ ชิ้นที่ 14 โอเค แล้วก็ต่อไปครับในเมืองยังเหลืออีก 2 ชิ้นนะครับ เราไปกันต่อครับ โดยที่อีก 2 ชิ้นเนี่ยจะอยู่ทางเมืองฝั่งด้านบนแล้วนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับประตูทางออกด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ประมาณนี้ ไปกันต่อไปกันต่อเฮ้ยตรงนี้ขับช้าๆหน่อยเดี๋ยวมันมี ที่ตกน้ำ โอเคครับ ค่อยๆไปค่อยๆไป ตรงนี้ผ่านตลาดหรือเปล่าผมจำได้ ถูกต้อง ฮึบแล้วก็เราต้องขึ้นไป ข้างบน กุบกับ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  แล้วก็เข้าทางลัดก็ได้ ออกเอ้ยโอ้โห <laughs> ม้าดันเลี้ยว ม้าดันเลี้ยวชนเสาอีก โอเคแล้วก็พอมาถึงประตูผมขอตั้งหลักที่ประตูตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะหาง่ายกว่าประตูทางด้านฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ ด้านบน ทีนี้เราก็ให้เราเดินก็ขี่ม้านะครับ มาทางด้านซ้ายเวิ้งตรงนี้ครับ ตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีอยู่1ชิ้น ฮึบลงครับ ไป ปึ๊บปับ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  นี่ครับ1ชิ้นปึ๊บนะครับ เป็นชิ้นที่15ครับ เราก็สุดท้ายนะครับ ที่อยู่ในเมืองนี้เป็นชิ้นที่16ครับ อยู่ประตูทางออกอีกทางหนึ่งเลย โอเค น่าจะหาไม่ยากนะครับ ประตูทางออกด้านทิศเหนือนะครับ ด้านบนตรงนู้นนะครับ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเลย ฝั่งขวานะครับ ไปครับ กุบกับกุบกับ อันนี้เราต้องผ่านย่านโคมแดงด้วยใช่ไหมเนี่ย ถ้ามาทางนี้ ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะใช่นะ โอเค โอ้ยมืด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  แหล่งสถานบันเทิงครับตรงนี้ แล้วก็โอเคมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยทำการจอดม้านะครับ ไว้แถวนี้เลยปึ๊บนะครับ มันคงไม่ต่อยเราใช่ไหมเนี่ย โอเคหลังจากนั้นนะครับ มันจะอยู่ เดี๋ยวผมต้องเดินดูก่อน มันจะอยู่แถวแถวหน้าประตูนะครับ อยู่ข้างในหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมขอดูกันนะมันจะอยู่แถวนี้แหละ ผมเคยขับผ่านอยู่ตอนที่เป็น quest ภารกิจ หรือว่าอยู่ข้างใน เดี๋ยวผมขอเข้าไปหน่อยนะครับหาทางเข้าก่อนโอเคกรึบ อ๋อนี่ อ๋อโอเคอยู่ด้านในนะครับอยู่ตรงนี้เลย ในแมปนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับ ต่อไป ในเมืองเนี่ยหมดเรียบร้อยแล้วนะครับยังเหลืออีก1 2 3 4 4 ชิ้นนะครับ ไปกันต่อไปกันต่อ อันนี้มาใครไม่รู้ผมเอาเลยละกันมาเร็วมาเร็วเหมือนกันโอเคครับต่อไปนะครับก็จะออกมานะครับนิดหน่อย ปึ๊บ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 โอเคประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เรียกว่าบ้านนอกเมือง ชานเมืองชานเมือง แล้วก็ฟึบเข้าไปหรือจะใช้ดาบฟันก็ได้นะครับตรงนี้ไปครับเป็นชิ้นที่17ครับ แล้วก็ ต่อไป เดี๋ยวผมจะขึ้นไป ข้างบนแล้วกันนะครับเป็นปราสาทนะครับของ ผู้ว่าไม่ใช่ผู้ว่าต้องบอกว่าเป็นเจ้าเมืองเจ้าเมืองเจ้าเมืองโอเค อันนี้มีกระสุนหน้าไม้ด้วยนะครับเข้าไปเลยเดี๋ยวใน quest ภารกิจเนี่ยเราต้องได้มาที่นี่อยู่แล้วนะครับก็ไม่เป็นไรเรามาเก็บก่อน จะอยู่ ฝั่งไหนวะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาวะ ตรงนี้เหมือนจะไม่มีหรืออยู่ข้างหลัง เดี๋ยวผมขอหานิดนึงนะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน ฮึบฮับฮึบฮับ โอเคสงสัยอยู่ ฝั่งขวามีไหม เดินวนรอบแล้วโอ้นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเคครับอยู่ฝั่งขวานะครับ ชิ้นที่18ครับเรียบร้อยเหลืออีก2ชิ้นนะครับ ชิ้นที่19นะครับเราจะไปกันที่ เหนือสุสานนิดนึงนะครับจะเป็นสนามประลองนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดภารกิจสุดท้ายหรือจุดภารกิจเป้าหมายสูงสุดเลยนะครับที่เราเนี่ยจะต้องทำก็คือพื้นที่ในการประลองซึ่งตอนนี้เราเนี่ยเล่นเนื้อเรื่องหลักถึงไหนแล้วนะไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวก่อนนะเนื้อเรื่องหลักของเราอ๋อโอเคเราเนี่ยจะต้องทำการเตรียมพร้อมครับตอนนี้เราได้ใบ รับรองอัศวินมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ไปยื่นเลยเราเนี่ยจะต้องเก็บรวบรวมอะไรบางอย่างก่อนหรือว่าต้องฝึกฝนอะไรประมาณนี้แหละในการประลองนะครับถึงจะชนะ โอเคเดี๋ยวผมขอวนมาฝั่งนี้อ้อมๆเลยนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นลานที่เอาไว้ประลองพวกอัศวินต่างๆนะครับ คิดว่าเราน่าจะพอเข้าได้อยู่เพราะว่ามันเป็นพื้นที่แบบค่อนข้างจะเปิดนะครับโอเคจะอยู่ตรงนี้เลยปึ๊บนะครับพื้นที่ในการประลองจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นแคมป์เราก็จะมีจุดที่ไว้ประลองขี่ม้าในการดวลหอกดวลดาบยาวอะไรประมาณนี้เป็นชิ้นที่19ครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับ เราเนี่ยจะ วนกลับไปนะครับที่เดิมที่เป็นหมู่บ้านชาวประมงครับแต่ว่ามันจะอยู่ระหว่างทางนะครับประมาณนี้ ไปปุ๊บปั๊บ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 ชิ้นสุดท้าย โอเค เดี๋ยวอาจจะต้องไปหานิดนึงไม่แน่ใจว่าตำแหน่งมันถูกต้องไหมนะครับ อยู่ประมาณนี้ โอเค มีไหมมีไหมแถวเนี้ยแหละ มีม้าโอเค อยู่ตรงนี้นั่นเองครับ แล้วก็น่าจะเป็นม้า secret หรือเปล่าไม่แน่ใจ อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ลงไปเลยครับ อันที่ 20ปึ๊บเรียบร้อยครับ ครบ 20 ชิ้นนะครับ ได้แต้มทักษะมาอีก 1 แต้มครับ เท่ากับว่าเก็บ 20 ชิ้นเนี่ยจะได้มาทั้งหมด 4 แต้มครับ เราสามารถเช็คสถิติผู้เล่นได้นะครับว่าณตอนนี้เนี่ยอันนี้เกือกม้าเราครบแล้วนะครับ 20 ชิ้นนะครับ โอเค ก็ ไปครับ ต่อไปทักษะของเราเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่ 6 ก็ ผมอัพเลยนะกันนะครับ เป็นฮีโร่ผู้แกร่งกล้านะครับ เพิ่มตัวความเสียหายสูงสุดเนี่ยอีก 15% ในกรณีที่เราโจมตีนะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสสถานะเลือดไหลด้วยสำหรับศัตรูนะครับ โอเค อัพเลยนะครับ เต็มเรียบร้อย ต้องถือว่าตอนนี้เนี่ยได้ skill มาก็เป็นประโยชน์อยู่นะครับ 4 แต้ม 4 point สามารถอัพได้แหละนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็สำหรับใน EP นะครับ ขอตัดจบไว้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยว EP ต่อไปเนี่ยผมก็จะไปเล่นในเรื่องกันต่อนะครับ ก็ฝากติดตามกันต่อด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ